ขึ้นขึ้น โอ้โห เส้นทางที่เราจะไปดูเส้นทางงูเลื้อยนะครับ จี พี เอส บอกไว้ว่างั้น <laughs> เลื้อยเป็นงูเชียร์
มาแล้วทำไมแม่
อันนี้คือยังดีนะครับอ่าเส้นนี้เขาทำใหม่นะ แต่ก่อนสมัยที่มาเมื่อปีที่แล้วยังไม่ได้ทำใหม่ โอ้โห เส้นขรุขระมาก <laughs> เอวเสีย อันนี้น่าจะทางเก่านะตัวนี้เนี่ย อ่า สุดสิ้นสุดแล้ว สิ้นสุดทางใหม่แล้ว
ได้เนี่ยมันมีประโยชน์ การรักรถ
การรัก การรักดูแลรถมีประโยชน์ เอาล่ะ <laughs>
แต่ถ้าเราเที่ยวแล้ว
เอาล่ะ เอาล่ะ
รอบรอย รอยถูกรอยถูก
<laughs> สนงสนิมนี่ไม่มีแดกแน่นอน <laughs> เออ ซื้ออะไร
ว่ามึง แบบหวานกับอีมึงอ่ะ
อ่า
ไอ้ควาย หวานคือเพื่อต่างเลยนะหวานอะไรสักอย่างเลย ไม่จะหวานทีนะ
อืม ยังไม่ใช่ซื้อเลขเลยนะเนี่ย ต้องเออถ้าไปตลาดก็ซื้อหวยให้มันจบไป ซื้อแล้วเหรอ อ๋อ ถ้ามันจะถูกอะ อืม ตอนนี้เวลาบ่ายสามเจ็ดนาทีนะครับ ก็อัปเดตนิดนึงนะครับ ตอนนี้เรามา กำลังจะเข้าสู่เขื่อนสิริกิติ์นะครับ ที่จังหวัด อุตรดิตถ์ ก็เราออกมาตั้งแต่นู่นแหละ ออกมาตั้งแต่ดอยเสมอดาวครับ วันนี้เราจะมาแวะเขื่อนสิริกิติ์ก่อน ก่อนที่จะไปอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน เขื่อนสิริกิติ์ มาชมวิวนะครับ กลับแวะซื้อ ข้าวของเพื่อจะไปทำอาหารเย็น ของวันนี้ อีกแปดกิโล สี่จุดสองกิโลเมตร
เปิดหรือปิด
ปิดป่ะ ห้ามเข้า มึงถามพี่เขาเข้าทางไหน
เข้าได้อยู่
บอกเข้าเข้านี่เลยใช่ไหม
นี่ไง
อยากครับ ชื่อชื่อและเบอร์โทรให้ผมด้วย
ค่ะ ต้องเขียนทุกคนไหมคะ
คนเดียว โทษนะจะหลุด ขี่รถไปแล้วหลุดฟิวออกไปเลย
<laughs>
อ่าโอเคครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ฮะ
แม่สอนสิ
อันนี้อะไร
จิตแย่
สิริกิติ์แดม อันนี้สนามกีฬา
อยากไปลอง
อันนี้ การไฟฟ้า สี่สิบสาม ปี เขื่อนสิริกิติ์ พลังน้ำ พลังชีวิต
ปั๊มน้ำมันด้วย
ใช่นั่น หมู่บ้านหรือมั้ง เป็นหมู่บ้านหรือเปล่า
น่าจะเหมือนกับเกิดคนน่ะ
อืม
คนไปนู่นน่ะฝั่งโน้นน่ะ
ใช่ อันนี้น้ำขุ่นๆนะ สันเขื่อนโรงไฟฟ้าวงเวียน สะพาน
ไม่ทางออก เราต้องไปนู่น
อืม อันนี้สันเขื่อนปะเนี่ย
ตรงสันเขื่อน เดินเดินตรงไป ตรงไป ให้เขาดูเหรอ
อ๋อ นู่นสันเขื่อนอยู่นู่น
โอ้ ไม่จอดเหรอ เนี่ยถึงเลย เราต้องขี่ลงมาปะล่ะ
ไม่ ขากลับก็ออกนู่นเลย
ขากลับก็วนไปนู่นใช่ไหม
อืม
งั้นก็ถ่ายรูปไปก่อน โอ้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  อ๋อ
ตรงนี้ใช่ไหม
ชอบ หนึ่งสอง
ถอยมาได้ <laughs> ถอยมาได้ เดี๋ยวกลับรถมา
ต้องเอาหน้ามาด้านนี้
ฮะ
ต้องเอาหน้ามาด้านนี้ มันถึงจะสวยไง ออกมา เดี๋ยวเพิ่งเข้าเกียร์ว่างเดี๋ยวไหล เขาว่างเลยเหรอ นี่ก็ต้องเหยียบตีนนะ